สวัสดีครับ ปางช้างกำลาทีมงานช้างให้ไทยแลนด์ changhai channel ภูเก็ตสวัสดีครับ ท้องฟ้าเปิดโอกาสให้เราได้ทำหากินนะครับ ก่อนฝนมานะครับ รีบจัด เร่ง เพื่อไม่ให้ เปียก ฝนกันนะครับ ก็ลูกค้าก็ไม่ค่อยมี สม่ำเสมออยู่แบบนี้ครับ เหมือนเดิมครับ ลูกค้าก็เรื่อยๆครับครับ เรื่อยๆลมพัดชายเขานะครับ ตรงนี้ก็ จะเป็นพิพิธภัณฑ์ครับหรือไม่ก็ลานโชว์ งูโชว์ลิงนะครับด้านบนก็เป็นพิพิธภัณฑ์อะไรสักอย่างนะครับตอนนี้ก็ยัง ไม่ได้คิดนะครับว่าจะวางอะไรนะครับ แต่ ก็ ว่างมีเวลาว่างก็ นะครับ ก็สร้างไว้นะครับเรื่อยๆนะครับ อนาคตไม่แน่นอนครับนะครับว่าจะลงอะไรนะครับเสริมบริการโปรแกรมเสริมให้ แขกลูกค้าครับ ก็ การ ท่องเที่ยวก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะครับ ก็รับปากไม่ได้นะครับว่า จะ เปลี่ยนแปลงตรงจุดไหนอะไรยังไงบ้างครับแต่ต้องเปลี่ยนแปลงไปในทางในทิศทางที่ดีครับ
เราไม่เคยเห็นมาก่อนว่ามันสามารถกู้วิกฤตที่เราจะต้องไขมันทิ้งได้อะ
ดูควานครับ
ข้างล่างเนี่ยที่อยู่ใต้ดินนะคะ
ควานเหมือนลิงครับลิง
แบบไหนแอมก็เลยไปขุดดูปรากฏว่าหัวมันนะมันใหญ่เท่าแขนนะพี่ใครผ่านไปผ่านมาเขาก็ทัก
ก็ทำงานกันครับทำงานไม่มีอะไรมากครับไม่มีอะไรมากมายครับ ก็อย่างที่บอกครับลูกค้าก็เรื่อยๆ ประปรายสม่ำเสมอครับ นี่ครับเรื่องงามยามดีครับวันนี้วันวิสาวันนี้วันวิสาขะใช่ไหม อ่าได้เลิกได้ยามโกนหัวครับนะครับครบขวบโกนหัวครับนะครับไอ้เมงครับ พูดไทยยังนี่พูดไทยยัง พูดไทยวันละคำ ครับครับครับ ไปแล้วครับ เนี่ยครับช้างดีครับคนขาเป๋คนพิการก็ก็ขี่ได้ครับ นะครับ ที่โกที่โกนหัวนี่ครับไม่ใช่ไม่ใช่เอกลักษณ์อะไรนะครับ โกนหัวนี่คือประหยัดครับไม่ต้องไปตัดผมครับหัวตั้งแปดสิบตั้งร้อยนะครับ ประหยัดครับโกนเองครับซื้อแบตเตอเลี่ยนมาแล้วก็ดันเลยครับรุนเลยครับ รุนครับรุนวันนี้ขอเสนอคำว่ารุนครับ <laughs> พังเอเชียครับ มีคนมาเสนอ ให้สองล้านครับ ก่อนโควิดนี้คือตัดสินใจขายไปแล้วนะครับสองล้านห้าครับ แต่ก็ ประสบโควิดครับแล้วก็เอากลับมานะครับ นะครับพังเอเชียสองล้านห้าครับตอนนี้ก็ มีคนเสนอให้สองล้านครับ ก็ยัง ไม่อยากจะขายแล้วครับนะครับไม่อยากอยากตัดสินใจครับเพราะว่าควาน ควานก็รักนะครับควานก็รักนะครับ โกยุ่งครับโกยุ่งครับนะครับคนขาเป๋ครับรักนะครับยอมทิ้งลูกทิ้งเมียมาอยู่กับช้างมาอยู่กับเขาครับ ก็เลยตัดสินใจไม่ขายแล้วครับนะครับช้างดีคนพิการคนตาบอดก็เลี้ยงได้คนใบ้ก็เลี้ยงได้ครับแบบนี้หายากครับนะครับ นะครับหายาก มาอีกแล้วครับแม่โฟกัสครับแม่โฟกัส อ๋อลูกค้ามาเหรอ เอาไหนบอกว่าแขกไม่มีประปรายไงสม่ำเสมอไงทำไมมาก็มึงไม่ได้ แม่น้องน้องแม่น้องชบาแก้วครับ อ้าว เห็นควานแวบๆแล้ว ควานปีใหม่มาแล้วครับควานปีใหม่ปีใหม่ก็กลับมาแล้วครับ ก่อนหน้านี้ก็ไปช่วยราชการที่ไตตรังมานะครับ สองเดือนครับ ช่วยลูกช่วยพรรคพวกครับช่วยทีมงานครับ ช่วยหมดครับนะครับไม่ว่าใครจะคิดอะไรยังไงครับผลสุดท้ายเวรกรรมตกอยู่ที่ตัวเองครับ นะครับ บางไหนเดือดร้อนช่วยหมดครับธุรกิจเดียวกันช่วยเหลือกันนะครับแตกต่างจาก ความคิดของคนอื่นนะครับธุรกิจเดียวกันกีดกั้นกันนะครับกลัวตัวเองยืนไม่ได้นะครับแต่สุดท้ายจบทุกรายครับนะครับความอิจฉาครับ นะครับ ไป ไปช่วย ราชการมาครับช้างขาดครับปางของ ไตตรังอ่ำน้ำช้างทะเลครับ ปังปีใหม่สองเดือนครับก็ไม่มากไม่ไม้ครับ ช่วยค่าแรงเล็กๆน้อยๆค่าเหนื่อยนะครับสองเดือนก็ แสนห้าครับ แสนห้าครับเดือนหมื่นสองหมื่นไม่จ้างครับไม่จ้างครับไม่จ้างครับ นะครับ ช้างตั้งสองสามล้านนะครับซื้อมานะครับ นะครับธุรกิจเดียวกันก็คุยกันรู้เรื่องนะครับ ไปแล้วครับ ว้าว รถก็มาเรื่อยๆครับรถก็ รับส่งนักท่องเที่ยว booking ก็มาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับไม่ว่าหน้าฝน หรือ หน้าแล้ง หรือ low season หรือ high season นะครับ ก็อยู่แบบนี้ครับ นะครับ ก็อยู่แบบนี้แหละครับ ก็คือบริการมันติด ตลาดโลกไปแล้วครับนะครับ ครับ บริการมันติดตลาดโลกไปแล้วครับก็ หน้าที่ก็คือ ดูแล บ้านนะครับ ให้สะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็ รอยยิ้มสยามครับนะครับทุกคนนะครับ ทั้งควานทั้งช้างแล้วก็ทุกชีวิตครับ เอ ที วี Zipline เด็กทุกคนนะครับคิดว่าที่นี่ เป็นบ้านของเขาครับไม่ได้มาอยู่เพื่อมาทำงานแล้วก็มารับเงินเดือนนะครับ มารับเงินเดือนแล้วก็ ช่างแม่งอะไรเงี้ยครับทำนองเนี้ยไม่ใช่ครับที่นี่ไม่ใช่นะครับนะครับ มันไม่ใช่นะครับ เพราะงั้นสิ่งที่ออกมาได้นะครับออกมาได้ ออกมาได้แบบนี้นะครับก็คือทุกคนช่วยกันดูแลนะครับทุกคนช่วยกันดูแลนะครับผม นะครับนี่คือสิ่งที่เราปลูกฝังนะครับ สิ่งที่เราปลูกฝังนะครับ ไม่ใช่ว่ามาทำงานเพื่อรับเงินเดือนผ่านไปวันๆนะครับ เงินเดือนดีก็ทำเงินดีก็ทำเงินไม่ดีก็พร้อมที่จะออกนะครับพร้อมที่จะออกมีปัญหานิดหน่อยก็จะออกนะครับถ้าเกิดว่าที่นี่นะครับ แบบนี้ก็คือบอกได้เลยครับ ออกก็ออกเร็วๆครับถ้าไม่ออกก็เตรียมตัวเจอได้เลยครับ สันขวานครับนะครับสิ่งที่เสนอ ให้ก็คือสันขวานนะครับ หรือไม่ก็ส้นตีนนะครับ ครับนี่ผู้จัดการใหญ่ครับนะครับ ถ้าเกิดมีอะไรก็เคลียร์คนนี้นะครับ มีอะไรก็เคลียร์คนนี้ได้นะครับเนี่ยคนนี้ครับ header ใหญ่ครับแล้วก็บังจูครับบังจูเดินหนีครับไม่อยากเข้ากล้องครับบังจูครับ อันนี้เจ๊ใหญ่ครับนั่งอยู่ครับนะครับ นะครับน้องจูแม่ครับจูแม่หรือว่าน้องนาครับถ้า confirm ใน booking ก็คือนาคือคนนี้นะครับ ทางเหมือนฝันครับ อาบน้ำ เนี่ยบรรยากาศใน ปางช้างแต่ละวันก็นะครับเงียบเหงานะครับเงียบเหงานะครับ ไม่ค่อยคลึกครื้นสักเท่าไหร่นะครับ นี่ครับรอบสองขึ้นอีกแล้วครับป่านายครับป่านายเออ แน่นอนครับ สามเชือกกับจับคนเดียวครับนะ เอาพังแท่นแก้วครับได้หมดครับ ได้หมดครับ เดินแขกนะครับทำโลกสวยทำเซนจูรี่ทำแคร์แท่นแก้วทำหมดครับนะครับพี่ซอครับเมียเยอะครับต้องทำงานหนักครับเมียเยอะครับเดี๋ยวล่าสุดวันสองวันนี้ก็เมียก็จะอีกคนก็จะมาอีกแล้วครับ เมียคนที่สองเมียคนที่สองคนที่สามหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับมาอีกแล้วครับพี่ซอครับ ดู <laughs> พูดเรื่องจริงครับเรื่องจริงพี่น้องครับ ดูครับนี่ครับบรรยากาศครับ ครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับลงยืนข้างสระนะครับสาดน้ำนะครับ สวยงามอลังการครับนะครับ อ๋อจะฉีดสายน้ำก็มีครับฉีดสายน้ำก็ได้ครับ นะครับฉีดสายน้ำก็ได้นะครับมีสายน้ำนะครับน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ครับ นี่คือความสุขของช้างนะครับ น้ำต้องพร้อมนะครับนี่สระนี้ก็คือสระที่ใช้ให้ลูกค้าลงอาบน้ำกับช้างนะครับแล้วก็ช้างยืนริมสระนะครับ แล้วก็ ใช้สาดน้ำเล่นน้ำกันนะครับสวยงามครับ ดูครับ อ่ามุมนี้ก็ทำอะไรกันครับ ครับดูบริการนักท่องนักท่องเที่ยวครับ ครับ อันนี้พังบิลีฟนะครับไม่ค่อยได้ออกสื่อสักเท่าไหร่พังบิลีฟครับเพราะควานพาหนีนะครับควานพาหนีครับควานหวงช้างเขามากครับ ควานพาหนีครับวันนี้ครับ ได้เห็นสักทีนึงครับ พาเข้าป่าอย่างเดียวครับนะครับ Hello yes it's okay how are you <laughs> คนจีนครับจีนนะครับ China อ่า <laughs> แขกก็เป็นแขกบอกแล้วนะครับเป็นแขกอ่า วี ไอ พี เป็นแขก เอฟ ไอ ที นะครับ ฮัทนะครับ ไม่หล่อแต่เลือกได้นะครับไม่หล่อแต่เลือกได้ <laughs> ไม่หล่อนะครับแต่เลือกได้ ดูครับท้องฟ้า มาอีกแล้วครับเริ่มเคลิ้มมาแล้วนะครับแต่ว่าเรามี เรามีเสื้อฝนนะครับเสื้อกันฝนขายนะครับ อ่าอันห้าสิบบาทครับ นี่ครับนี่ครับไกด์ครับ เป็นควานและเป็นไกด์เป็นจีนอะไรพูดจีนได้นะครับเสี่ยวเออเสี่ยวเออครับ พังไข่มุกครับ ดูครับ ก็ก็ เออก็ อ้าวลูกค้าก็มาเรื่อยๆครับ โอ้ low season ครับ low season นะครับเข้าหน้า low season แล้วครับ ครับไม่ว่า high หรือ low season ครับแขกเบาบางประปราย อย่างสม่ำเสมอครับปางช้างกำมะลาครับ ขายบริการนะครับขายบริการ เดี๋ยวครับที่ให้ลูกค้าถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับอย่างสวยงามครับ beautiful ครับ <laughs> นะครับเป็น ภาคใต้ก็เรียกเป็นแยงโกบนะครับภาษาเดิมๆนะครับ โน่นพลายราเชนครับ พลายราเชนครับ ก็ไม่ค่อยมีเงินสักเท่าไหร่นะครับ ขายบ้างซื้อบ้างแต่ว่าช้างเชือกที่รักที่ชอบก็ซื้อมาผูกข้างบ้านครับไม่ได้ทำงานครับเห็นไหมครับ ซื้อมาผูกเล่นข้างบ้านครับนะครับแค่นี้เองครับไม่มีอะไรมากมายครับนะครับชีวิตคนจนๆครับ สวยงามอลังการครับนี่ครับบ้านพ่อบ้านแม่ครับ มุมสบายๆของคนเฒ่าคนแก่ครับ คนหนึ่ง ต้องตะโกนดังๆครับไม่ค่อยได้ยินเสียงสักเท่าไหร่นะครับแม่ครับหูชักหนักแล้วครับคนเฒ่าคนแก่ครับ <laughs> ส่งออก บ้างรับเข้าบ้างครับทั้งวันอย่างเงี้ยครับ ครับ ความสุขอยู่กับบ้านครับความสุขอยู่กับบ้านนะครับ เอ ที วี เมื่อกี้เข้าไปแล้วครับรอบสองออกไปแล้วครับ ก็พยายามจะเซตเป็นรอบๆนะครับ จอ กี่คนอีก ฮะ สิบเอ็ดคน แล้วนั้นที่นั่นที่เก็บผมหมดครบไหม รถเซ็ตได้ยังตัวละหมวกอ่ะ อ่าไอ้ก๊อตไปไหนก๊อตอ่ะ ฮะ ฮะไอ้ก๊อตไม่เจอก๊อตเลย มึงไปเรียกวันนี้มันติดเมียโธ่ติดเมียเลิกท่อมยังเลิกท่อมยังไม่เลิกมันตาย กินจนแข็งมาแล้วกระเพาะ เมื่อแม่ อ่า พี่สอต้องเร่งทำงานนะครับเมียคนที่สามกำลังจะมา เห็นไหม พูดเรื่องจริงยังชักเขิน โอ้น้ำตกเหรอเหนื่อย ไม่งามไม่ซื้อนะครับช้างครับนะครับไม่ว่าตัวเมียหรือตัวผู้ครับ ไม่งามไม่ซื้อนะครับนี่คือสโลแกนของปางช้างกำมะลาครับทีมงานช้างให้ไทยแลนด์ครับ ไปคัดด้วยตัวเองครับไปคัดตัวเองก็ซื้อทางโทรศัพท์ครับขี้เกียจครับ มีพังเอทีเอ็มเฉาก๊วยครับจากเมืองยับพอ อันนี้ก็สินค้าจากเมืองยับพอครับ โมคือ อิงฟ้านะครับ อันนี้จากแม่อุสูครับท่าสองยางครับ แม่ละมาท่าสองยางครับ อยู่รอยต่อช่วงนั้นแหละครับ พังโม่แย่ครับ พังเอเชีย อีหยังวะ ถ่ายรูปตัวเองให้ให้ลูกค้าบ่ <laughs> กล้องลูกค้าดูครับ การบริการเนี่ยครับอยู่กันสนุกครับชีวิตครอบครัวครับ อันนี้ก็ได้ครับก่อนฝนมาครับวันนี้ก็จะมุงให้เสร็จครับ จะมุงให้เสร็จครับบางจูบอกกับน้องเอครับแต่ว่า อ่ากระเบื้องยังไม่มาเลยครับ <laughs> ดูเร่งกัน อยู่กันด้วยความสนุกครับทำงานไม่เครียดนะครับไม่เครียดนะครับ โวยวายโวกเวกโวยวายแต่ว่าวิ่งเข้าหางานกันครับ เอ้ามึงทำงี้ได้ไงแต่ก็ เข้าไปช่วยเทรนไปช่วยเหลือกันนะครับไม่ใช่อิจฉามึงกูครับ ครับหน้าวิวครับหน้าวิว ยังไม่จบนะครับ ช้างลองเดินหน้าวิวหนึ่งรอบครับนะครับ แต่ละมุมนะครับพาชมบ้าน ปางช้างกำมะลานะครับแต่ละมุมนะครับ ว่าสวยงามยังไงครับนะครับ นี่ครับ นี่หน้าวิวฝั่งกำมะลานะครับ กลางคืนก็จะเป็น หลัก ที่นอนที่หลับที่นอนของพลายจันนะครับด้านนี้นะครับ ครับช้างที่รู้ใจครับพาเดินครับแล้วบางทีก็ยืนสั่งข้างบนนะครับ นะครับ ทางเฉาก๊วยเอทีเอ็มครับ ที่ด้านนี้เป็นภูเขานะครับมีทุกมุมนะครับบรรยากาศนะครับไม้ใหญ่นะครับมุมทะเลนะครับ โอเคครับฝนจะมาแล้วครับ ชีวิต เรียบง่ายสไตล์สไตล์เซอร์เซอร์ พอมีพอกินชีวิตพอเพียงนะครับ ของปางช้างกำมะลา ทีมงานช้างให้ไทยแลนด์ภูเก็ตนะครับ ช่อง สำหรับคนรักช้างนะครับช้างให้ Channel นะครับทางช่อง YouTube นะครับ ดูครับเดินไปกินไปนะครับ พี่ซอก็ไม่ได้ขี่นะครับ ตัวนี้มันแผลบนะครับแต่ละตัวครับ ทุก ทุกชาตินะครับ ทุกประเทศนะครับถ้าเกิดว่ามาภูเก็ตแล้วก็ ต้องมาสัมผัสที่นี่ครับเพราะว่าอยู่เส้นทางสัญจร ไปมาของแหล่งการท่องเที่ยวนะครับนะครับอยู่ระหว่างเส้นทาง สัญจรไปมาระหว่างป่าตองกำมะลานะครับกำมะลาก็เลยไปก็จะเป็นเชิงทะเลจะเป็นหาดสุรินทร์จะเป็นบางเทานะครับจะเป็นลากูน่านะครับแล้วก็เข้าไปฝั่งป่าตองก็ จะเลยไปก็จะเป็นกะตะกะรนนะครับเมริเดียนนะครับแล้วก็ ไปทางฝั่งหาดนุ้ยนะครับจุดชมวิวกะตะน้อยนะครับไปทางแหลมพรหมเทพนะครับอยู่เส้นทางสัญจรไปมาของแหล่งนักท่องเที่ยวนะครับ ครับไม่ยากนะครับสำหรับ สำหรับการ มาชมมาสัมผัสที่นี่นะครับ โอเคครับ บรรยากาศวันนี้นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ มันคือชีวิตปัจจุบันของพวกเราครับไม่ได้สร้างไม่ได้เมคไม่ได้แต่งแต่อย่างใดนะครับคือความเป็นอยู่นะครับพยายามโชว์ให้เห็นว่า วิถีชีวิตของช้างจริงๆมันอยู่ยังไงครับนะครับการพาดแย่งนะครับทำให้ช้างหลังเสียมันเป็นเป็นมันมันเป็นไปได้จริงหรือนะครับตามที่โลกโซเชียลออกมานะครับนะครับ ครับ สาเหตุอะไรที่ว่าทำให้ช้างหลังเสียนะครับช้างมันชนกันหรือเปล่านะครับไม่ระวังกันหรือเปล่านะครับนี่อยู่กันแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าตัวใดตัวหนึ่งไม่ชอบกันนะครับควานไม่ระวังก็ชนกันหลังหักขาหักนะครับแล้วก็มาอ้างลงว่า เป็นเพราะการ มีผลมาจากการบริการนักท่องเที่ยวนะครับมันจริงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับให้ดูกันตรงนี้ครับให้ดูกันนะครับทุกอย่างมันยากนะครับเหมือนจะง่ายแต่มันยากนะครับนะครับ ยุทธศาสตร์ในการดูแลช้างนะครับศาสตร์ในการเลี้ยงช้างนะครับ นะครับต้องรู้ใจต้องรู้นิสัยดูครับนะครับพี่เหนื่อยครับครับเดินเคียงข้างกันนะครับคุยกันรู้เรื่องครับไม่ธรรมดาครับ นะครับ อ่า เข้ามาแล้วครับ ลูกกี่คนอีกอ่ะสิบห้าคนอีกเหรอว้า นี่พังเหมือนฝันก็ รอบใหม่ลูกค้าคนใหม่ก็มาแล้วครับ
Changhai Channel.